ZTV.
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธมาสด้าในงาน Bangkok Auto Salon 2025 นะครับ และข้างๆเราเลยคือผู้บริหารจากทางมาสด้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
บูธมาสด้าปีนี้มีอะไรมาจัดแสดงโชว์บ้างครับ
โอเคครับบูธมาสด้าปีนี้ไฮไลท์เราก็คือ RX-7 เจ้าตำนานของโรตารี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ
โอ้ ครับ
Mazda คันนี้พิเศษก็คือจะถูกแต่งโดยสำนักแต่ง
อืม
RE Amemiya
โอ้ครับ
ของญี่ปุ่นภายใต้ชื่อว่า Popless Super G7 ซึ่งคันนี้ก็แต่งเพื่อโชว์ในงานโตเกียวออโต้ซาลอนแล้วเราก็นำเข้ามา
ครับ โอ้ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีรถ MX-5 นะครับที่ฉลอง
ครับ
35 ปีนะครับซึ่งเราก็มีนำเข้ามาให้ชม
อืม ครับ
ในสีที่พิเศษนะครับก็คือ Aero Grey ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Mazda 6 ที่เราสี Rhodium White มาโชว์นะครับก็อันนี้เป็นตัวเฉลิมฉลอง
ครับ
20 ปี ตอนนี้ก็ยังมี Mazda 2 CX-3 และ
ครับ
CX-30 ที่เป็น Collection ของ Essential
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เรามีการปรับอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานใช่ครับ
แล้วถ้าสำหรับใครที่สนใจมีโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้บ้างไหมครับ
ครับโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้นะครับ Mazda มี Mazda Mid Year Surprise เป็นแคมเปญที่ซื้อรถลุ้นรถทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรถ Mazda 2 แล้วก็ยังมีรางวัลประจำเดือนอยู่อีกประมาณ 260 รางวัล เป็นพวก iPad iPhone อะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกจากนี้เรายังมีส่วนลดให้สูงสุดอีก
โอ้เยอะมาก
150,000 บาท สูงสุด 30,000 บาทสำหรับแฟนๆ Mazda ที่รักในยนตรกรรมของ Motorsport นะครับผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่เป็นแฟนๆ Mazda เข้ามาเยี่ยมชมในงาน Bangkok Auto Salon พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วยังไงก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ไบเทคบางนาครับผม